มาแล้วครับ Power Amp Pro ยูโรเทค นะครับของใหม่มือหนึ่งนะครับสินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับล็อตนี้มาได้แค่ 4 เครื่องนะครับผมตัวนี้เป็น Pro ยูโรเทค นะครับรุ่น Pro 2500 นะครับตัวนี้เป็นตัวใหม่ นะครับ เป็นตัวใหม่นะครับถ้าตัวเดิมนะครับ volume ก็จะ ฝั่งเดียวกันนะครับอันนี้แยก Channel A B เลยนะครับอันนี้เป็นของใหม่มือหนึ่งนะครับย้ำว่าของใหม่มือหนึ่ง นะครับ15ข้างละ2เล่นได้สบายเลยนะครับหรือว่าขับกลางแหลมก็ได้นะครับก็ถือว่าเป็น Power Amp อีกตัวหนึ่งนะครับที่น่าจับตามองนะครับแล้วก็น่าเล่นกันนะครับสภาพงามๆหน้าจอสวยๆนะครับผมมาพร้อมกับ cross แยกเสียงในตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นขับ sub bass 15 นิ้วนะครับกลางแหลม 12 นิ้วก็ได้เลยนะครับตัวนี้มี cross แยกเสียงในตัวนะครับแล้วก็พร้อมกับ ภาคจ่ายสัญญาณนะครับไปยังลำโพงจะมี speakon แล้วก็ตัวหมุนแดงดำนะครับนี่แล้วก็มี low cut subwoofer นะครับตัด cross ได้ นะครับมีโหมดให้เล่น bridge stereo parallel นะครับแล้วก็มี XLR นะครับแล้วก็แบบหัว phone พัดลมระบายความร้อน นะครับผมอันนี้นะครับค่าตัวนะครับของใหม่มือหนึ่งอยู่ที่ 4,450 บาทนะครับ 4,450 บาทเท่านั้นนะครับส่งฟรีนะครับแบบโอนมีเก็บปลายทางบวกเพิ่มนะครับย้ำว่าเป็นของใหม่มือหนึ่งนะครับผม งามๆเลยครับ เอ๊ะ เดี๋ยวดูขุมพลัง อันนี้จะมี2รุ่นด้วยกันนะครับ จะมี2รุ่น นะครับอันนี้จะเป็นถือว่าเป็นตัวเล็กนะครับมีตัวหนึ่งนะครับ Pro 4,500นะครับก็จะเป็นตัวใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับแต่ว่าตัวนั้นยังสั่งจองยังไม่ได้ นะครับผมดูคู่มือนะครับ คู่มือการใช้งานโอ้เป็นภาษาอังกฤษพี่น้อง <laughs> นะครับมีคู่มือ แล้วก็ส่วนขุมพลังนะครับ เอ๊ะทำไมไม่บอก ตัด cross ได้นะครับ25ถึง150นะครับตัดย่านความถี่ได้4,450 บาทนะครับเป็นของใหม่เลยนะครับของใหม่มือหนึ่ง นะครับผม เอ๊ะไม่บอกขุมพลัง เอาเดี๋ยวถ้ามีขุมพลัง นะครับถ้าหาเจอนะครับเดี๋ยวจะลงข้อมูลให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับสนจิตสนใจนะครับ065 094 5779นะครับ065 094 5779นะครับร้านสมจัน ซาวด์อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม